รวบรวมข่าวสารหลายเหตุการณ์น่าสนใจใน News Connect
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ News Connect มา Connect คน Connect ข่าวกับดิฉันพิมลพัฒน์โยวผุยค่ะ คุณผู้ฟังคะ News Connect ในช่วงนี้มีข่าวสารความรู้ด้านสิ่งแวดล้อม เรื่องการใช้พลังแสงอาทิตย์เพื่อสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน ตอนที่ 3 หุ่นยนต์พลังแสงอาทิตย์สำหรับเก็บคราบน้ำมันในท้องทะเล part 1 มาฝากกันค่ะ ในขณะที่มนุษย์ยังต้องใช้พลังงานจากน้ำมันข่าวน้ำมันรั่วไหลในท้องทะเลระหว่างการขนส่ง ขนถ่าย รวมทั้งการลักลอบทิ้งน้ำมันใช้แล้ว จึงเป็นสิ่งที่เราได้ยินอยู่เสมอ น้ำมันที่ปนเปื้อนในท้องทะเลและชายฝั่ง นอกจากจะก่อให้เกิดผลกระทบต่อระบบนิเวศแล้ว ยังส่งผลกระทบต่อระบบห่วงโซ่อาหารของมนุษย์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ การทำความสะอาดและเก็บคราบน้ำมันที่ปนเปื้อนในท้องทะเลและชายฝั่ง เป็นงานที่ต้องใช้เวลากำลังคนและสิ้นเปลืองงบประมาณจำนวนมาก อีกทั้งการใช้สารเคมีต่างๆในการขจัดคราบน้ำมันก็ทำให้เกิดมลภาวะและส่งผลกระทบต่อสุขภาพอนามัยของผู้ปฏิบัติงานโดยตรง โดยเหตุนี้นักวิจัยจึงพยายามแสวงหานวัตกรรมใหม่มาช่วย และการใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ก็เป็นสิ่งที่หลายคนให้ความสำคัญเนื่องจากเป็นพลังงานสะอาดที่ไม่มีต้นทุนและมีอยู่ในพื้นที่เปิดทุกแห่ง ข้อสำคัญคือไม่มีวันหมดค่ะ ตัวอย่างการพัฒนานวัตกรรมในการเก็บคราบน้ำมันปนเปื้อนในทะเลได้แก่หุ่นยนต์ Soilios หรือ Spilled Oil Recovery by ISIS and Oleophilic Sponge ซึ่งเริ่มต้นพัฒนาโดยนักศึกษาจากมหาวิทยาลัย North Carolina State ประเทศสหรัฐอเมริกา และอยู่ระหว่างการพัฒนาเพื่อให้สามารถนำมาใช้งานในเชิงพาณิชย์ โดยที่การทำงานของหุ่นยนต์ Soilios จะอาศัยพลังงานจากโซลาร์เซลล์ซึ่งติดตั้งไว้ด้านบน พร้อมระบบ GPS นำทาง เคลื่อนที่ไปบนผิวน้ำด้วยตนเอง โดยปราศจากคนควบคุมค่ะ และเมื่อเซ็นเซอร์ตรวจจับคราบน้ำมันได้ มันจะสั่งให้ปั๊มเริ่มทำงานโดยดูดน้ำผสมน้ำมันเข้าไป น้ำมันจะถูกดูดไปเก็บไว้ในวัสดุนาโนลักษณะคล้ายฟองน้ำ หรือ Oleophilic Sponge ที่ทำขึ้นเป็นพิเศษ โดยส่วนของน้ำจะถูกดันกลับออกมา ทั้งนี้วัสดุนาโนดังกล่าวผลิตขึ้นจากใบไม้ ซึ่งเป็นวัสดุจากธรรมชาติค่ะ จึงมีความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ในขณะที่การจัดการกับคราบน้ำมันในท้องทะเลที่ทำอยู่ในปัจจุบัน นอกจากการใช้สารเคมีต่างๆแล้ว กรณีคราบน้ำมันที่ปนเปื้อนมีความหนาและเพิ่งรั่วไหลไม่นาน มักจะใช้วิธีเผาทิ้ง ณ จุดที่น้ำมันรั่วไหลค่ะ ทำให้เกิดมลพิษทางอากาศตามมา ส่วนหุ่นยนต์ Soilios เมื่อเก็บคราบน้ำมันเต็มกำลังบรรจุแล้ว มันจะนำคราบน้ำมันกลับเข้าฝั่ง เพื่อให้คนเอาออกไปจัดการอย่างถูกวิธี ก่อนที่จะนำฟองน้ำนาโนที่ปราศจากคราบน้ำมันแล้ว ใส่กลับเข้าไปในหุ่นยนต์ใหม่ ซึ่งวัสดุนาโนนี้สามารถนำมาใช้งานใหม่ได้ไม่ต่ำกว่า 180 ครั้งค่ะ สำหรับหุ่นยนต์ Soilios ต้นแบบขนาดเล็ก ซึ่งสั่งพิมพ์ออกจากเครื่องพิมพ์ 3D มีขนาดความกว้างประมาณ 2 ฟุต สามารถจัดเก็บคราบน้ำมันได้ 20 แกลลอนต่อ 1 รอบ และเมื่อมีการขยายขนาดในการใช้งานจริงตามพื้นที่ที่จะนำไปใช้ จะสามารถจัดเก็บคราบน้ำมันได้มากขึ้นตามขนาดของหุ่นยนต์ค่ะ และในระหว่างที่ทีมวิจัยของมหาวิทยาลัย North Carolina State กำลังเร่งพัฒนาหุ่นยนต์ Soilios ให้สามารถนำไปใช้งานได้จริงในเร็ววัน เพื่อลดปัญหามลพิษจากน้ำมันรั่วไหลอยู่นั้น นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียริเวอร์ไซด์หรือ UCR ก็กำลังพัฒนาหุ่นยนต์เก็บคราบน้ำมันขนาดเล็ก ที่มีลักษณะบางเบา อ่อนนุ่ม ที่มีชื่อเรียกว่า NewsBot อยู่ค่ะ เจ้าหุ่นยนต์ NewsBot ที่ว่าหน้าตาเป็นยังไง สสอ.จะเล่าให้ฟังในสัปดาห์หน้านะคะ และนี่ก็คือข้อมูลจากศูนย์ความเป็นเลิศด้านการจัดการสารและของเสียอันตรายในวันนี้ค่ะ คุณผู้ฟังสามารถกลับมาติดตามรายการ News Connect ได้ใหม่เป็นประจำแบบนี้สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว สวัสดีค่ะ
Connect คน Connect ข่าวกับ News Connect